สบายดีทุกคนมาพบค่ะพระเจ้า Pimaii SaoLaos in UK จากที่ว่าคลิปก่อนเนาะพี่น้องเคยบอกเคยอันเฮ็ดคลิปก่อนไปนั่นก็คือว่าสัมภาษณ์เนาะก่อนแต่งงาน แต่ว่าคลิปนี้หลังจากที่แต่งงานแล้ว มีเอกสารหยังแหน่จะขอวีซ่าประเภทใดค่าใช้จ่ายหลายปานใดเนาะสำหรับวีซ่าที่เราจะขอครั้งนี้เป็นเขาเอิ้นว่า Family Route พี่น้อง ก็คือบอกไว้เลยว่าเอกสารนี่บ่ได้หลายบ่ได้หลายคือเฮาขอเฮาขอวีซ่าที่สิมาอังกฤษนะพี่น้องช่วงที่เฮาขอวีซ่าสิมาอังกฤษนี่เอกสารก็หลายแน่เนาะแต่ว่าพอที่ว่าเฮาจะมาขอวีซ่าติดตามสามีนะก็คือวีซ่าอันเอกสารบ่ได้หลายเนาะทุกคน ส่วนหลายแล้วอ่ามาเข้ากันเลยพี่น้องว่าเอกสารที่ว่าเฮาจะต้องกะเกียมมีหยังแน่เนาะส่วนวิธีการสมัครก็คล้ายๆกับการสมัครที่ผ่านมาทุกคนคือเฮาจะต้องเข้าไปเว็บไซต์ก่อนเข้าไปเว็บไซต์ของรัฐบาลแหละ เขาไปสมัครในเว็บไซต์พอเขาไปสมัครในเว็บไซต์เขาก็จะเขาก็จะกรอกข้อมูลต่างๆ ตามเว็บไซต์นั่นเลยพี่น้องตามเว็บไซต์ที่เขาจะบอกแหละหลังจากที่เขากรอกเรียบร้อยแล้วเนาะเขาจะให้เขาจองเขาจองบอลบอลเขาจะเอิ้นเป็นบอลสัมผัสกันเลยพี่น้องแต่เขาก็บ่ได้สัมผัสหยังเนาะเขาเขาไปเนาะเขาจะก็ไปไปสแกนลายนิ้วมือไปถ่ายรูปสินะแล้วก็เออถ้าผู้ใดว่าสแกนเอกสารไปแล้วแล้วก็บ่ได้สแกนอีกนะมีแต่ไปถ่ายรูปก็ไปปริ้นลายนิ้วมือสินะแต่ว่าคือของข่อยนี่ข่อยไปนั่นคือข่อยให้เขาจับสแกนให้เนาะนั่นแหละทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าเอกสารมีหยังแน่เนาะสำหรับเอกสารนั่นคือฝ่ายซ้ายเนาะฝ่ายซ้ายจะมีอันหนังสือแนะนำตัวเองสองก็จะมี statement ย้อนหลัง สิบสอง เดือนพี่น้องตัวเอา สิบสอง เดือนเด้อต่อมาคือสัญญาจ้างงาน คือแฟนคนนี้เราเห็นงานก็พอแล้วเนาะอ่าสัญญาจ้างงานคือพอแล้วเป็นคนเขียนให้อันนั่นแหละ แล้วก็จะมีสลิปเงินเดือน สลิปเงินเดือนก็เอาพี่น้อง แล้วก็ใบรับรองที่พัก คือสำหรับใบรับรองที่พักนี่คือข่อยกับสามีข่อยอาศัยอยู่ฟาร์มเนาะอยู่กับพ่อแม่เพิ่นสินะก็คือพ่อกับแม่เพิ่นน่ะเป็นคนเขียนรับรองเอาเนาะเป็นคนเขียนรับรองเอาแล้วก็เฮาก็จะก๊อปปี้เอาพาสปอร์ตของพ่อกับแม่สามีหั่นเพราะเขาจะเป็นเจ้าของเรือนเด้พี่น้องเฮาต้องเอาอ่าก๊อปปี้ของเจ้าของเรือนนี่ไปนำเนาะพี่น้อง ต่อมาจะเป็นไฟล์ของข่อย เออพี่น้องอย่างเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือก๊อปปี้หน้าพาสปอร์ตของสามีเฮานั่นแหละก๊อปปี้นำพี่น้องก๊อปปี้หน้าพาสปอร์ตของเรานำแล้วก็ให้เราเซ็นนำพี่น้องเออนั่นแหละ ต่อมาก็เป็นไฟล์เอกสารของของเฮาเนาะของฝ่ายหญิงว่าซั่นซะก็จะมีหนังสือแนะนำตัวเองสองก็จะมีผลสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ ตัวนี้เอาเป็น บี วัน หรือว่า เอ วัน ก็ได้ เพราะว่าไผที่ว่าเคยขอวีซ่าไผที่ว่าเคยขอวีซ่าวีซ่าคู่หมั้นหั้นนะใส่ เอ วัน สิก็ใส่ตัวเก่าหั้นก็ได้ คือของข่อยน่ะขอขอวีซ่าข่อยขอวีซ่า คู่มันนะพี่น้องเขาใส่ บี วัน ข่อยกะมาขอสุนี่ขอเอา บี วัน เอาตัวเข้านั่นแหละพี่น้อง เอาตัวเข้านั่นแหละอืมเก็บไว้ในเอกสารเวลาที่ว่าเฮานี่เก็บไว้เบิดพี่น้องปัญหาเขาเจ้าขอคืนสินะต่อมาก็สิมีใบทะเบียนสมรสตัวนี้ก็คือมีใบทะเบียนสมรสนำพี่น้อง คือของข่อยนี่บ่จำเป็นต้องมีใบรับรองที่อยู่เพราะว่า อ่า ในเกิดว่าหยังพี่น้อง ในใบรับรองที่อยู่ของแฟนข่อยนะพ่อของแม่สามีเขาเขียนอยู่แล้วนะว่าข่อยกับสามีนะพักอยู่นำเลาสินะก็คือสิ่งนั้นเป็นสิ่งอย่างยืนอยู่แล้วว่าข่อยกับสามีนี่พักอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่เรือนหลังนี้ในขอบเขตนี้เนาะแต่ว่าในใบทะเบียนสมรสของข่อยหั้นนะมันก็มีบอกอยู่แล้วว่าข่อยพักอยู่ไสเนาะแล้วก็จะบอกว่าอาชีพหยังก็อยู่ในหั้นเลยเพราะฉะนั้นคือในเบียนในใบทะเบียนสมรสมันก็จะบอกละเอียดอยู่แล้วเนาะอ่าเอาพาสปอร์ตของเฮานำทุกคนตัวนี้พาสปอร์ตของเฮาเอาไปนำเนาะแต่คือของข่อยนี่เขาก๊อปปี้พาสปอร์ตข่อยนำเนาะแล้วก็เอาตัวจริงไปนำคือของข่อยนี่เขาใส่รูปแต่งงานไปนำเนาะแต่ว่าคือใส่รูปแต่งงานนี่สิเอาก็ได้บ่เอาก็ได้พี่น้องเพราะว่าเฮามีใบทะเบียนสมรสแทนแล้วเด้แต่คือของข่อยเขาว่าอันข่อยได้ปริ้นแล้วข่อยก็เอาออกไปเสียแต่เขาเจ้าก็สแกนให้เลยเสียก็แล้วไปเนาะเขาเจ้าก็บ่ได้ถามหาดอกตามเขาถามหลายคนเขาเจ้าก็ว่าบางคนเขาเจ้าก็บ่ได้ให้อนุแต่งออกแต่งงานเนาะมีแค่ว่าเฮามีใบทะเบียนสมรสที่ว่ายั่งยืนใบทะเบียนสมรสที่ถูกต้องแล้วก็โอเคแหละพี่น้องประมาณนี้แล้วระยะเวลาการรอถ้าวีซ่านี่โดนบ่เขาเขียนไว้ว่าแปดอาทิตย์เนาะพี่น้องเขาเขียนไว้ว่าแปดอาทิตย์ข่อยนี่เขาอาทิตย์ที่เจ็ดแล้วนี่ยังบ่ทันได้ได้เทื่อ <laughs> เขาเจ้าอันของข่อยนี่เขาเจ้าขอขอเอกสารคืนพี่น้องขอเอกสารคืนก็คือขอ statement ย้อนหลังสิบสองเดือนแล้วก็ขอผลสอบวัดระดับภาษาอังกฤษทั้งๆที่ว่าก่อนหน้านี้เนาะข่อยกับสามีข่อยน่ะก็ให้เขาเจ้าแล้วสินะแล้วเขาเจ้าขอคืนจ้ะมันอาจสิมีการตกเหียเสียหายบ่หรืออิหยังก็ก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าสำหรับเอกสารพวกนี้นะถ้าเขาเจ้าขอคืนน่ะพยายาม support ไปให้ไวที่สุดถ้าว่าเฮา support ช้าเสียการได้วีซ่าของเรามันก็สิช้าขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็คือเออนั่นแหละพยายาม support ให้หลายๆแต่ตอนนี้เขาก็ท่าอยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิมาเนาะเออนั่นแหละแต่ว่าอ่ามีผู้หนึ่งเนาะที่ว่าเรามาฮอดกับข่อยเนี่ยพี่น้องแล้วก็แต่งงานก่อนข่อยแล้วมามาพร้อมกันพี่น้องมาฮอดมาฮอดมาฮอดมาเหยียบประเทศอังกฤษนี่นะที่ว่าได้ได้วีซ่าแต่งงานมานะมาลงมื้อเดียวกันพี่น้องลงอยู่สนามบินอ่าอันนั้นกันแต่ว่าก็บ่ค่อยบ่ฮู้กันดอกพี่น้องมาฮู้จักกันก็ตอนที่ว่าข่อยก็แต่งงานแล้วเราก็แต่งงานแล้วสินะเออนั่นแหละคันว่าฮู้ว่าช่วงก่อนหน้านั้นก็คือแบบสิได้เชิญเลามางานแต่งสินะแต่เออก็บ่ก็บ่ได้ฮู้กันก่อนหน้านั้นอืมนั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือศูนย์ที่ข่อยไปยื่นหั้นน่ะไปนัดสัมภาษณ์นะพี่น้องมันคนหลายอืมพอข่อยจองได้คือจองได้อยู่แมนเชสเตอร์อยู่แมนเชสเตอร์ก็คือคนมันหลายเนาะแต่ว่าคือเรายื่นเนี่ยเงินเนี่ยแม่นว่าเรายื่นอยู่นิวคาสเซิลสามอาทิตย์เราได้พี่น้อง ข่อยนี่นะข่อยถามว่าเจ็ดอาทิตย์แล้วยังบ่ทันได้ได้เทื่อพี่น้องก็รอลุ้นอยู่ว่าเป็นจั่งใดปานใดสิมาจั่งรู้ว่าหน้าตามันสิเป็นแนวใดหั้นน่ะพี่น้องเออแล้วบัดนี้มาเข้าค่าใช้จ่ายสำหรับค่าใช้จ่ายเนี่ยหลายบ่เนาะหลายคนก็สิถามมาคือค่าใช้จ่ายมันสิมีค่าสมัครวีซ่าอยู่หนึ่งพันแปดสิบสี่พาวด์แปดสิบสี่ปอนด์นะพี่น้องแล้วจะมีค่าประกันเรื่องประกันสุขภาพนะพี่น้องหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบพาวด์ค่าประกันนี่ก็แพงเด้พี่น้องถ้ากรณีว่าเราเจ็บเราเป็นหยังเข้าโรงพยาบาลสิตัวนี้เป็นค่าประกันของเราเนาะแล้วก็จะมีค่าจองนัดหมายคือค่าจองนัดสัมภาษณ์นี่นะค่าจองนัดสัมภาษณ์เฉพาะแต่ค่าจองหั้นละแม่นสองร้อยสิบพาวด์แต่ว่าในในค่าจองนี่พวกข้อยอันยังยังมี ยังไปบวกเพิ่มค่าสแกนเอกสารค่ากวดเอกสารแล้วก็ค่า แวต นั่นคือค่าเสียภาษีน่ะพี่น้องรวมทั้งเบิดในมื้อที่ว่าพอข้อยไปสัมภาษณ์หั้นแม่นได้ได้จ่ายไปสองร้อยเจ็ดสิบพาวด์รวมค่าใช้จ่ายทั้งเบิดก็ประมาณสองพันเก้าร้อยสิบสี่พาวด์ตกเป็นเงินกีบจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านสี่แสนเจ็ดสิบสามพันกีบนั่นล่ะพี่น้องส่วนเป็นเงินบาทจะอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันบาทพี่น้องก็ระดับแสนอยู่เด้พี่น้องมาขออยู่นี่ก็ได้เนาะแต่ว่าก็มันก็บ่ได้มันก็บ่ได้ยุ่งยากปานใดและอีกอย่างหนึ่งเนาะหลายคนสิว่าแต่งงานปั๊บแล้วขอเลยบ่คือสำหรับของข้อยนี่ก็คือข้อยแต่งงานแล้วอยู่แต่ข้อยก็ยังบ่ทันได้ขอวีซ่าเลยเสียบ่ขอบ่ได้บ่ได้ขอวีซ่าติดตามเลยเนาะข้อยจนรอท่าวีซ่าอ่าข้อยใกล้สิเบิดเนาะก็คือวีซ่าข้อยใกล้สิเบิดเดือนสิบซี้พอดีเดือนสิบข้อยจั่งขอแต่ว่าหลักการของเขาเจ้าหั้นก็คือเราต้องมาแต่งงานก่อนแต่งงานปั๊บนี่ก็คือใกล้สิเบิดวีซ่าเจ้านี่ก็คือให้เจ้าขอวีซ่าให้ขอวีซ่าติดตามก่อนเพราะว่าขอแต่ว่าให้เราขอวีซ่ายื่นยื่นยื่นเอกสารของเราทุกสิ่งทุกอย่างหั้นน่ะให้มันเบิดให้มันแล้วก่อนให้มันแล้วก่อนที่ว่าวีซ่าเราจะเบิดแต่ว่าส่วนว่าผลวีซ่าของเราสิพิจารณามาช้ามาหลังนี่ก็แล้วแต่แต่ขอแต่ว่าให้เราได้ยื่นเอกสารของเรานี่ไปก่อนให้มันแบบให้มันได้ผ่านแอปพลิเคชันของเขาเจ้าก่อนซี้นะสำหรับอ่าการขอวีซ่าติดตามสามีอยู่ประเทศอังกฤษก็ประมาณนี้ทุกคนแต่ว่าเอาไว้ให้ข้อยได้ได้วีซ่าก่อนพี่น้องแล้วข้อยสิเอามาให้พวกเจ้าเบิ่งว่าเขาเจ้ากำหนดเนาะให้เราเฮ็ดเวียกจักชั่วโมงแล้วก็มันมีหน้าตาเป็นแบบใดข้อยก็รอลุ้นอยู่พี่น้องใจสิขาดอยากเห็นพี่น้องเออนั่นล่ะอยากเห็นเนาะแต่ว่าก็รอลุ้นอยู่ภาวนามื้อใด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 สิมาอยู่พี่น้องข้อยก็พยายามติดตามอีเมลอยู่พี่น้องเพราะว่าอ่าอยากรู้ว่ามื้อใดสิมาซี้นะแต่ว่าถ้าหากว่าเราได้ตัวนี้มาปั๊บนี่พี่น้องเราอยากไปหาเฮ็ดเวียกก็ได้เนาะแต่ว่าเขาสิมีกำหนดว่าเราควรจะเฮ็ดเวียกจักชั่วโมงแล้วก็อาทิตย์หนึ่งเราสิเฮ็ดเวียกจักมื้อซี้นะ เออ นั่นแหละ เขาก็จะมีกำหนดแบบนั้นเนาะ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งตัวจริงนั่นแหละพี่น้อง คือข่อยนี่ข่อยบ่อยากออกไปเฮ็ดเวียกอยู่นอกพี่น้อง ข่อยอยากเฮ็ดเวียกอยู่อันในฟาร์มนี่แหละ แล้วก็เฮ็ดเวียกแบบเป็นออนไลน์ซี้นะ ข้อยมักข้อยมักกันในที่ว่าเรา เออ ใช้คอกใช้คอมบ่ ข้อยมักแบบนี้พี่น้อง ข้อยมักที่แบบว่าเราอยู่กับเรือนกับซานซี้นะ ข้อยบ่มักออกไปนอก เพราะว่าหยังอากาศมันหนาว ถ้าเราเฮ็ดเวียกงานประจำเราต้องได้ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงาน แล้วก็ค่ำมาก็เลิกเวียกซี้นะพี่คน ข้อยบ่อยากเป็นแบบนั้น ข้อยอยาก เออ ข้อยอยากเฮ็ดเวียกแบบ คือเฮ็ดเวียกออนไลน์เนาะ ก็คือเป็นแบบว่าเวียกอิสระแหน่ เราอยากเฮ็ดอิหยังเราก็เฮ็ด แบบว่าคล้ายๆว่า มัน มันบ่จำเป็นที่จะต้องแต่งหน้าแต่งตา อาบน้ำสระหัวไปเฮ็ดงานซี้นะ มันเราบ่ได้แบบว่าไปตื่น ตื่นแต่เช้าไปแข่งสโนว์ไปแข่งความหนาวแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซี้นะ แต่ว่าทั้งทั้งที่ว่าแต่ละคนมันก็ความคิดบ่คือกันเนาะ บางคนอาจจะอยู่ในเมืองเนาะ การที่ว่าไปหาเวียกหางานนี่มันอาจจะง่าย คือข้อยมันอยู่ในเขตนอกพี่น้อง มันอยู่ในฟาร์มซี้นะ การที่ว่าเราสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่มันก็ไกลไกลแหน่เนาะ แล้วอีกอย่างเราก็บ่มีใบขับขี่ซี้นะ แล้วมันก็ยากเพราะเราสิว่าไปสอกไปส่งซี้แล้วสิให้เราปั่นรถถีบมันก็ปั่นไปได้อยู่พี่น้อง แต่มันก็ไกลซี้นะ จุดประสงค์ของข้อยก็คือข้อยอยากได้ green card มาแล้วก็อยากได้ อยากเปิดบัญชีเนาะ เปิดบัญชีธนาคารเนี่ยนะ หลังจากที่เปิดบัญชีธนาคารแล้วข้อยก็สิลุยเวียกออนไลน์ของข้อยนี่เต็มที่ เพราะข้อยมักในด้านนี้เนาะ ข้อยมักในการที่ว่าศึกษาเกี่ยวกับพวก passive income บ่การตัดต่อวิดีโอบ่การเฮ็ด YouTube YouTube การเฮ็ด Facebook Facebook จั่งนะ การพวกที่ว่าเฮ็ดอันสินค้าดิจิทัล พวกเกี่ยวกับออกแบบ พวกอิหยังพวกทางออนไลน์ออนไลน์ ข้อยมักจั่งซี้หลายกว่าพี่น้อง ข้อยมักที่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ อ่า ในเรือน เขาเอิ้นว่าหยัง work from home นะพี่น้อง ข้อยมักแบบนี้หลายกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี อยู่ดีมีชัยเนาะ สำหรับไผที่ว่าเออยังบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้ หรือว่าไผสะดวกสิทักมาแชตอ่าทักแชตหาอยากแชตถามก็ได้พี่น้อง แชตมาทางเพจก็ได้บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ข้อยรู้ตัวใดข้อยก็สิตอบ แต่ว่าถ้าตัวใดข้อยบ่รู้นี่ข้อยก็ยอมนะพี่น้อง ข้อยก็บ่สามารถสิตอบได้พี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน บ๊ายบาย.